ไปเลย3 2 1แค่ perk ก็แบบ ตีคนไปขายมุมเปิดประตูช้า มองขว้าง หัวใจแคบ ไลบอลอาการไฟฉาย ทีเรีย เอาไว้แบบ ตีแล้วแบบไม่มีเสียงหัวใจนะครับ มา แล้วมาดูกันว่าตัวอะไรที่จะ เข้ากับสิ่งนั้นนะฮะ Let's go ไม่เอาหมูเล่นไปแล้วหมูเล่นเมื่อกี้ขอสุ่มใหม่ขอสุ่มใหม่ไม่ได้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 ตัวละครซ้ำมันจะไม่ได้ไม่สนุกนะฮะขออีกตัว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  โอ้โหหมูเพิ่งเมื่อกี้เลยแล้วพี่ธัญญาดูไปเมื่อกี้นี้ What the fuck แท็บนะนี่เป็นแท็บนะฮะผมได้แท็บมา และอันเนี้ยคือ เราต้องไปดูก่อนว่า Add-on Trapper มันมีกี่ชิ้นนะฮะ <coughs> เนี่ยอย่างเช่น Trapper มันจะมี Add-on ทั้งหมด อ่ะ12 อัน 8 20 Add-on ทั้งหมด 20 อันนะฮะ ก็จะไปเข้าที่เว็บเดิมนะฮะ แล้วก็ ใส่เลขไปครับว่า 20 นะฮะ เนี่ย แล้วถ้าเราได้เลขอะไรมาครับ คือเราต้องใช้ Add-on ตัวเลขตัวนั้นนะฮะ อย่างเช่นถ้าเราได้1นะฮะ ก็คือจะได้แก้แท็บปุ๊บ แล้วก็แท็บเจ็บนะฮะ ส่วนได้เลข2มาก็จะได้แท็บกลางเองนะฮะ อ่ะ มาดูกันว่าเราจะได้อะไร อันแรกนะฮะ 13อ่ะ13คู่กับอะไร ไหนดูซิ ไม่ใช่นี้ เดี๋ยวนะ6 6 2 2นี่หรอ เวลาต้องช่วยอย่างผู้รอดชีวิตอีกก็ดัก 33% โอเคเลย โอเคเลยนะ อ่ะ มาแล้วก็เหลือ add-on ตัวสุดท้ายนะครับ 18 18 นะฮะ อ่ะ เมื่อกี้เรา 13 ใช่ไหม13 14 15 16 17 18 ความเร็วในการวางกับดักเพิ่มขึ้น 30% ไอ้เชี่ย แล้วก็ perk นะครับที่เราสุ่มไปนะครับ ก็จะมี เขาคุมปะ ไม่ใช่ครับ อยู่ไหนวะ เจอละครับ ประมาณนี้ โอ้ ด่านอย่างแย่เลยน้องๆ <coughs> แล้วผมต้องพยายามวางแท็บ เบื่อๆนิดนึง เก็บแท็บเพื่อความฟิน เสียงฟินนี่มาอะไรกัน โอ้ไม่มี perk อะไรถ่วงเกมเลยน้องๆ สามเครื่องนี้ไม่มีใครปั่นแน่นอนฮะ ขอเช็คอย่างนี้ดูอีกที โอเคไม่มีจริงครับ <coughs> แต่ก็มีคนมาละ ฟิน ไปโซนเครื่องต่อครับ แต่ผมใช้หมดละ ปล่อยนะครับเครื่องนั้น เอาเรียบร้อย อุ้ย ไม่ว่ะ Dead Hard แท้ๆแต่ first ตีทำไม งงมาก เขาพยายามไม่ให้ผมโซนครับ ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ สุดยอด อุ้ย รู้ว่าไม่ทันอยู่แล้วจะตีทำไมวะ เอ้า ทำไมขึ้นข้างบนอ่ะ ทันเปล่าวะ เครื่องนี้กูจะโซนแล้ว ไม่รู้จะทำไง เจอแล้วจ้า หัวใจพี่แคบมากน้อง พี่เป็นคนใจแคบ เฮ้ย แล้วโอ้หันหน้าแบบเฮี้ยมาก ขอแผลหนึ่ง thank you ไปซ้ำฮะ อ้าวแล้วทำไมคนไม่เจ็บบล็อกอะ เฮ้ยคนที่แบบว่ายังไม่โดนสักเฟสบล็อกอะ โทรศัพท์ ไปไหนดีล่ะหนุ่ม แทงหลัง อ๋อไม่มี เก็บแท็บ แปดสู้ชีวิตมากใช่ครับ ถ้าผมชาร์จไปเล่นไปมันชาร์จมันหลุดครับ ซ้ายครับ ไม่ได้อยากเฝ้านะแต่คือกูโซนเนี่ยแล้วเครื่องมันจะเสร็จอยู่แล้วนะจ๊ะ ดึง บล็อกก็บล็อกไป บล็อกก็บล็อกไปบล็อกก็บล็อกไป ตีครับโทรศัพท์ โดนหลอกไปเลย หลอกก็จะไปอีกทางนะแต่ผมไม่ไปหรอก จะบล็อกเหรอจ๊ะ อ้าวล้มฟรีนะ บอกแล้วว่าล้มฟรี ไม่สนแล้ว ซ้ำหมดไม่สนลูกใครอะ เคยได้ยินคำนี้เปล่า มาหรือเปล่าไม่มีครับขอบคุณมาก เซตอะไรเนี่ยเซตสุ่ม <laughs> สุ่มหมดทุกอย่าง พี่ธัญญาบอกให้สุ่มให้ดูหน่อย สี ผมก็เลยสุ่มให้เลยนะ เอ้ยทัดหลุด นี่ขนาดยังไม่ชาร์จแบบนั้นเนี่ยไอ้เฟิร์สบูท ดึงสิถ้ามันจำเป็นอะ เป็นผมวะผมเอ้าไม่เปย์อ่ะเปย์แล้ววิ่งไปเลย โอ้โหหนุ่มไอ้หนุ่มคนนี้ ไม่ได้ความ ไอ้หนุ่มคนนี้ไม่ได้ความบอกเลยไอ้หนุ่มคนนี้ไม่ได้ ไอ้หนุ่มคนนี้ไม่ได้ความโอ้ไปเหลือ10ไปกูเหลือ10แปดกูน่ารักที่สุดในจักรวาลมาเวล รู้ไหมว่าผมจะทำอะไร ให้เห็นตูด ผมกำลังวางแท็บ ให้มันเข้าได้แค่ทางเดียวอ้าว ไอ้หนุ่ม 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 อีกคนนึงก็ต้องดิสแท็บก่อนครับถึงจะช่วยได้ ดีนะที่ตัดสินใจถูก ดึงหลัง ตีแม่งเลย ไป ฮึบ แบบเดิมเหมือนเดิมโอโจด้วยแล้วแกทำอะไรอยู่ ดิสแท็บแบบข้างนอกไงเท่ปะเมื่อกี้นี้ กลับเหรอโอ้โหกลับดึงอยู่เหรอ เองก็ตึงไป แล้วกูล้อมแล้วไงแล้วคือกูล้อมไงแล้วคือกูล้อมหมดแล้วไง <laughs> มันได้ทางเดียวเพื่อน โทรศัพท์โอเค เข้าใจได้ อยู่กันสองคนเลยเหรอพร้อมหน้าพร้อมตาขนาดนี้เหรอ ทืบเลย ไปไหนไม่ได้อยู่แล้วนี่ อุ้ย เอา ต้องไปดึงคนนู้นครับ หาได้ทันไหมนั่นคือประเด็น เรียบร้อยเจอเซตอภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกรไปไอ้น้อง เซตแบบ ไม่น่าให้อภัยอ่ะ <laughs> เซตบายพี่ธัญญา สุ่มตัวมันธรรมดาไปครับ สุ่มหมดทุกอย่างเลย แอดออนสุ่มให้หมด ผมก็โดนถีบ เดิน ไว้กว่านี้คิริโตะคุง Let's go เฮ้ย ชนะครับเซตนี้ เอาไปเล่นได้นะฮะ วางแท็บก็ไว แกะแท็บก็ยากนะฮะ โอ้ยปวดหลัง โอ้ยปวดหลังสุดๆ บวก2ไปเลยครับ